ไม่เอา ไม่เอา No, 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 no. ให้น้องนั่งตรงนี้ ให้พี่นั่งตรงนี้หน่อยลูก
นั่งหน่อย
เออ นั่งหน่อย มา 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 เริ่มจะอยากกินนมนอนแล้วพี่น้อง อ่ะ นี่นะ อ้าว <laughs> น้องล้มแล้ว เอาขึ้นมา ขึ้นมา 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 เออ ขึ้นมาหน่อย ชั่วก็สิได้แต่ละหัว หัวนั่นแล้วแล้ว เพชรมานี้แล้วแล้ว พลอยนี่ยากจักหน่อย ตัดผม ยายตัดให้น้องเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดูเจ้าสิเนี่ย เป็นคนละทรงแล้วเนี่ย เขาเปิดอะไรดู ฮะ ไหน ว้าว ลูกโป่ง ว้าว ลูกโป่งอยู่ข้างใน ว้าว ลูกโป่งอยู่ข้างใน มามัมเหรอลูก มามัม อ่ะ เดี๋ยวยายทำให้นะ ทำให้นะคะ มามัมให้นะคะ ไหม เอานี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ง่วงแล้วยายว่ามา ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว โอ้ย มาลูกมา เพชรมานี่มา เพชรมานี่ลูก เอ้ย ว้าย นอน วาง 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 เอ้ย วางก่อน วางก่อน คนตัดผมหน้าม้าให้ ป๊าด ขึ้นสูงแท้ นี่ ยายแตนต้องเฮ็ดแบบนี้ได้ฮอดพี้ได้นี่ เพราะว่ากันมันอยู่พี้ ตัดผิดเด้ <laughs> ผู้นั้นโอเคแล้ว กินนมเลยล่ะ ตัด ก้อยก็สิเอาซ้ำ ก้อยจะผ้าเย็นเช็ดเอานะ เดี๋ยวยายแกะให้ลูก ยายทำให้ ตัดให้มันตรงก่อน แล้วค่อยจะเล็มทีหลังนะคะ เขาตื่นก่อน <laughs> ทรงผม ทรงผมเป็นพลอยไหม โอ้ย มันออกฮือฮือแห้งเลยเว้ย